สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแอมนะคะ น้องแอมวันนี้มาเช็คจมูกนะคะ เทคนิค open ปลายไร้ซิลิโคนกับคุณหมอตามพงศักดิ์พดาศรีนะคะ น้องแอมทำได้กี่เดือนแล้วคะ
เดือนครึ่งแล้วค่ะ
ประมาณเดือนครึ่งเนาะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม
ชอบค่ะทรงถูกใจมากเลยค่ะ
ใช่ไป อ่าหนูก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ ให้ดูปลายนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวหันข้างให้ดูหน่อยค่ะ โอเค ดูด้านข้างนะคะ สวยมากนะคะ จมูกสวยมาก จะยุบลงกว่านี้อยู่นะคะ นิดนึงอันนี้ก็สวย เป็นเทคนิคที่ปลอดภัย ปลายไร้ซิลิโคนนะคะ ทรงสวยมากนะคะ น้องบอกว่าชอบมากนะคะ วันนี้มาเช็คจมูก follow up นะคะ จมูกกับคุณหมอ ประมาณเดือนครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเข้ามาให้คุณหมอเช็คจมูกเช็คทรงนะคะ นี่ค่ะ ทรงเดิมหนูทำประมาณกี่ปีคะ
หกเจ็ดปีนี่แหละค่ะ
หกเจ็ดปี ก็เลยอยากแก้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็เลยมองหาที่ที่แบบแก้แล้วอยู่ได้นานที่สุดปลอดภัยปลายไร้ซิลิโคนนะคะ
ค่ะ
ให้ดูชัดๆนะคะ น้องบอกว่าชอบชอบทรงมากนะคะ จนแบบไม่อยากให้ยุบไปกว่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ อยากจะฝากแนะนำคนที่กำลังมองหาที่แก้จมูกอยู่เล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
ค่ะก็คุณหมอทำดีมากค่ะ หนูแบบแทบไม่ช้ำเลยนะคะ
อื
สามสี่วันแรกคือไม่ช้ำเลย
ม
ตรงนี้ปกติมันจะบวมๆใช่ไหมแต่
ใช่ค่ะ
ที่หนูทำไปคือ <laughs> ไม่บวมไม่ช้ำเลย
สบายมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แทบแบบแทบไม่เขียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้ครบสามเดือนเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ ขอบคุณน้องแอมคนสวยมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ